สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่ตีพามาดู มาเดินเล่นที่สวนนะคะ ที่สวนที่พี่ตีได้ทำการขุดสระไว้ เมื่อวานนี้ก็พามารอบนึงแล้วนะคะ แต่วันนี้พี่ตี มาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ผักบุ้งแดงเยอะมากนะคะ แล้วเขาขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ฉีดยาบำรุงอะไรเลย ผักบุ้งแดงเนี่ยตอนนี้ก็คือแบบ ดอกเยอะแล้วก็สวยมากเลยนะคะ พอมีจำนวนเยอะๆแล้วพี่ตี ดูแล้วแบบสวยมากอะค่ะ น่าแบบถ้าใครมาแถวนี้นะมาถ่ายรูปเล่นได้เลยอะค่ะ สวยจริงๆนะคะ ผักบุ้งแดงเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะคะ พี่ตีเพิ่งรู้นะคะ พี่ตีหาข้อมูลมาแล้วก็จะมาเล่าถึงสรรพคุณของผักบุ้งแดงด้วยนะคะ ซึ่งผักบุ้งแดงพี่ตีเพิ่งจะรู้ว่า จริงๆเอามาชงเป็นชาได้นะคะ สรรพคุณเนี่ยเยอะมาก โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ถ้าทานบ่อยๆเนี่ยจะช่วยลดเรื่องความเป็นเบาหวานได้ด้วยนะคะ ต้านมะเร็งนะคะ บำรุงสายตานะคะ ขับเหงื่อนะคะ มีสารที่มีความเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบ ช่วยลดพวกสารสเตียรอยด์ในร่างกายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขับสารพิษอย่างนี้นะคะ พี่ตีเพิ่งรู้ว่าสรรพคุณเขาเยอะมากๆ แล้วก็ทำมันเป็นชาแล้วก็ชงชาทานดื่มได้ทุกวันนะคะ ชงกับน้ำร้อนเนี่ยค่ะ ก็คือขั้นตอนของการทำชาด้วยผักบุ้งแดงเนี่ย เขาก็จะต้องมีการเด็ดนะคะ เอายอดนะคะ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดทำการอบหรือว่าผึ่งแดดโดยขั้นตอนที่แบบ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ที่สะอาดนะคะ แล้วก็มาใส่ถุงชานะคะ แล้วก็ชงดื่มได้ทุกเช้าเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆนะคะ แต่คุณแม่พี่ตีอ่ะเขาชอบทานแบบทานสดนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นแบบ จิ้มน้ำพริก ก็คือเอามาทำแกงส้ม ต้มส้มอย่างนี้นะคะ ภาษาบ้านพี่ตี คุณแม่เขาชอบทานแบบนี้นะคะ มิน่าล่ะ คนต่างจังหวัดถึงมีสุขภาพที่ดี เขาชอบทำพวกอาหารพื้นบ้าน แล้วก็ทานพวกผักพื้นบ้าน โดยเฉพาะผักที่ปลอดภัยปลอดสารนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพามาดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้คือผักบุ้งออกดอก แล้วก็แบบบานสวยมากเลยนะคะเป็นจุดที่แบบถ้าใครปลูกไว้หรือว่าขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยแบบมันทำให้เราเห็นแล้วดูแล้วสดชื่นจริงๆ และตอนนี้นะที่ทุ่งของพี่ตีเนี่ยลมแรงมากแล้วอากาศก็หนาว ตอนนี้3 โมงกว่าแล้วอากาศก็ยังหนาวอยู่พี่ตีต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะเป็นหวัดนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่ตีพามาดูผักบุ้งนะคะ เป็นจุดที่แบบว่ารู้สึกว่ามันรู้สึกสดชื่นแล้วแบบอากาศก็ดีด้วยพี่ตีก็เลยอยากจะพามาดูนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันค่ะ คือจุดที่แบบผักบุ้งแดงนะคะ ดูสิคะ ตอนนี้คือเขาลอยอยู่บนน้ำนะ และก็มีความหนานะคะ สูงเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าถ้าเราตกลงไปมันก็คงจะโดนน้ำอยู่แหละ แต่ว่าตัวเราจะไม่จมลงไปนะคะ ผักบุ้งที่สระพี่ตีเนี่ยมันจะแบบหนามากเลยนะคะ แล้วก็เขาขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วแบบงามมากเลยดอก ดูสิคะ เดี๋ยวพี่ตีให้ดูดอก ดอกสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของเขาพี่ตีเพิ่งรู้ว่าสรรพคุณของเขาอ่ะมีเยอะมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเอามาชงเป็นชาด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนที่จะกลับกทม.เดี๋ยวพี่ตีคงจะมาเก็บแล้วเอาไปลองทำเป็นชาดื่มดูนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีให้ดูความสวยงามเนาะ เนี่ยค่ะ เยอะมากๆนะคะ แล้วแบบออกดอกเยอะแล้วก็สวยด้วยอ่ะ ดอกเขาเป็นสีเฉพาะเลยเนาะ สีชมพูสวยจังเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ สรรพคุณต่างๆของ ผักบุ้งแดงนะคะ พี่ตีกล่าวไม่หมดนะคะ พี่ตีจะเอาข้อมูลทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ก็ถ้าใครมีนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนพี่ตีนะคะ พี่ตีอยากจะแนะนำนะคะ ลองทำเป็นชาดื่มดูนะคะ ตอนเช้านะคะ หรือว่าเวลาว่างเนี่ย พี่ตีว่าน่าจะอร่อยอยู่นะ เพราะว่า ดูแล้วแบบ เคยพี่ตีอ่ะชอบทานผักบุ้ง แต่ว่าผักบุ้งที่พี่ตีทานอ่ะก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ เป็นผักบุ้งจีนนะคะ แต่ว่าผักบุ้งนาเนี่ยพี่ตีนานๆจะได้กลับมาที่บ้านอย่างเงี้ย พี่ตีถึงจะได้ทานกับคุณแม่นะคะ ที่คุณแม่เอามาปรุงทำเป็นอาหารนะคะ รสชาติมันก็ไม่ได้ขมนะ รสชาติอร่อยอะพี่ตีชอบทานนะ เนี่ยค่ะ ดูสิ ดอกสวยมากเลยนะคะ เป็นสีแบบเฉพาะของเขาเองนะคะ ตรงกลางเป็นสีเข้มนะคะ บริเวณรอบของดอกกลีบเนี่ยก็จะเป็นออกขาวเนาะ เขาก็จะดูแบบเป็นสีสวยเฉพาะของเขาเองนะคะ สวยมากเลยนะคะ คือตอนนี้ดอกเขาเยอะมากนะคะ พี่ตีว่านะ ยิ่งแบบมีเยอะก็จะเป็นแบบสีสันสวยงามอีกอย่างหนึ่งเนาะ จริงๆแล้วนะ ถ้าแบบ ใครมีนะคะ ปลูกไว้ หรือไม่ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติแบบพี่ตีเนี่ย เราก็เก็บมาทานอยู่เรื่อยๆเนาะ เป็นการบำรุงสุขภาพ บำรุงตัวเองไปในตัวเลยนะคะ เนี่ย โดยที่แบบชั้นยอดเลยนะคะ สมุนไพรแล้วก็แบบ เป็นตัวยาอย่างดีเลยนะคะ ให้กับร่างกายของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ เยอะมากเลย นี่ เนี่ยค่ะ ขึ้นหนาตามร่องเลยอะค่ะ แต่บริเวณด้านล่างนะคะ ในบึงในสระพี่ตีที่มีอยู่เนี่ยก็จะมีปลานะคะพี่ตีได้ปล่อยปลาพวก ปลากินพืชไว้เยอะเลย แต่ปลาตอนนี้คือ ไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งทางโน้นนะคะ ผักบุ้งจะไม่ค่อยมีเพราะว่าปลากินหมดนะคะ โซนนี้พี่ตีไม่แน่ใจว่ามีปลา เยอะหรือเปล่านะ เพราะว่า ผักบุ้งเขาจะแทงยอดขึ้นมาเหนือน้ำอะค่ะ แล้วปลาเขาก็จะขึ้นมากินไม่ได้นะคะ เขาจะกินได้เฉพาะยอดที่อยู่บริเวณต่ำๆเนาะ เพราะว่าปลาเขาจะอยู่ในน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่ตีพาไปดูจุดหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ดอกเยอะเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ดอกเล็กๆก็เยอะ มีหนอนอยู่นิดนึง แต่ไม่เยอะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ อย่างมีลูกด้วย ลูกแก่ เห็นคุณแม่บอกว่าลูกแก่เอาไปแกงนะคะ แกงก็อร่อย พี่ตียังไม่เคยทานนะ เนี่ยค่ะ ลูกแก่เยอะเลย นี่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  ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ยอดอ่อนๆก็เยอะนะคะเนี่ย แต่ว่า เราลงไปเก็บไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวตัวเปียกแล้วจะหนาวนะคะ อากาศช่วงนี้มันยังเย็นอยู่เลยนะคะ เนี่ย 9 โมงกว่าแล้วนะคะ ค่ะ เนี่ยเยอะมากเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ ถ้าใครเข้ามาใหม่นะคะ พี่ตีฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวยมากเลย